ถ้าใครชอบมะเขือเปราะหรือมะเขือพญาเนี่ย ได้เลยนะครับแกงนี้แหละครับหั่นมะเขือท้ายสุดนะครับมะเขือดำง่ายอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาอันนี้เราเลือกเป็นหมูสันคอนะครับที่จะมีมันแทรกหน่อยละลายพริกแกงให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ผัดผสมกับน้ำอย่างนี้ไว้หน่อยเดือดพล่านเดือดพล่านใส่มะเขือลงไปเลยครับแล้วพยายามให้เขาท่วมน้ำเรียบร้อยแล้วครับสวยงาม น่าอร่อยแล้วครับ สวัสดีครับยอดเชฟไทยครับท่านผู้ชมครับ สิบโมงเช้าเสาร์และอาทิตย์แบบนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับเมนูดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันอาทิตย์อีกแล้วเมื่อวานวันเสาร์ผ่านไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับแล้วก็วันนี้เป็นแกง หมูกับมะเขือเปราะครับเออแกงหมูมะเขือเปราะท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบมะเขือเปราะหรือมะเขือพญาเนี่ยได้เลยนะครับแกงนี้แหละครับที่ต้องใส่มะเขือเยอะหน่อยใส่หมูน้อยหน่อยนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูส่วนผสมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกับเมนูดีๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกสัปดาห์ไงครับ สิบโมงเช้าเนี่ยมาเจอหน้าผมเนี่ยก็เรียกว่าเตรียมเครื่องแบบนี้มา ครบพร้อมๆกับผมเรามาทำพร้อมกันได้เลยนะครับเอาละมีหมูครับผมใช้หมูสันคอนะครับหมูสันคอ มะเขือเปราะหรือมะเขือพญานี่เลยครับเป็นหัวใจหลักของแกงนี้นะครับถั่วฝักยาวพริกชี้ฟ้าแดงเพื่อสีสันหน่อยครับใบกะเพราน้ำพริกแกงเผ็ดนะครับน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็ใบมะกรูดง่ายๆเลยครับเราแกงแบบน้ำที่ไม่มีกะทิเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเกลือใส่ใน น้ำเปล่าก่อนครับคนซะหน่อยครับ อ่าคนให้เกลือละลายนะครับพักไว้หน่อยพักไว้หน่อยครับเพราะว่ายังไงซะแล้วเนี่ยเรา หั่นมะเขือท้ายสุดนะครับท้ายสุดหั่นมะเขือท้ายสุดมะเขือดำง่ายอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเราก็นี่ครับ ถั่วฝักยาวก่อนเลยถั่วฝักยาวเราหั่นเป็นป้องนะครับ เรียกว่าป้องพอคำแบบนี้ ถั่วฝักยาวเรียบร้อยพริกครับ พริกชี้ฟ้าแดง อืมกลัวเม็ดพริกติดไปอีก นี่ครับพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบมะกรูดครับ เอาแกนกลางของใบออกครับ เรียบร้อยใบกะเพราครับ แหมกะเพรานี่ถ้าได้ที่บ้านนะใบเล็กๆนะโอ้โหเผ็ดดุวันนี้ครับอันนี้ ใบใหญ่เหลือเกินเผ็ดเหมือนกันแต่ว่าไม่ดุเท่ากับใบเล็กๆนะครับปริมาณดีครับ น้ำหนักดีเวลาเราชั่งขายกันอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่ารสชาติจะเผ็ดดุไหมไม่อะหอมไม่ดุอืมอ่าไม่เป็นไรเป็นใบกะเพราก็แล้วกัน อ่ะพร้อมนะครับทีนี้ เราก็หั่นหมูครับ หมูชิ้นเลย อันนี้เราเลือกเป็นหมูสันคอนะครับที่จะมีมันแทรกหน่อย นอนมีดหั่นหน่อยนะไม่ต้องหนามากนะครับเพราะเดี๋ยวเราผัด แล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวเขาผัดแล้วก็ผัดกับพริกแกงแล้วก็ใส่น้ำแกงกันได้เลยครับ โอเค ได้เรียบร้อย เปิดไฟครับ พริกแกง นี่ใส่เลยพริกแกงครับน้ำมันหน่อยครับของพัดพัดนะครับผัดพริกแกงให้หอมหน่อย อ่ะมะเขือครับ มะเขือเปราะหรือมะเขือพญานะครับผัดหมูกับมะเขือเปราะเพราะฉะนั้นใช้มะเขือเยอะๆครับอร่อยแน่ เอ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องแตกซะก่อน เอาละ ผมพริกแกงนะครับแล้วเราพริกแกงเผ็ดแล้วเราก็ผัดกับน้ำมันครับ ลดไฟลงก่อนแล้วก็ค่อยผัดไปใจเย็นๆครับ โอเคเริ่ม หอมสักนิดผมเคี่ยวหน่อยนะครับพอใส่น้ำลงไปหน่อยครับเพื่อที่จะเคี่ยวพริกแกงเขาก่อนหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยเพิ่ม ละลายพริกแกงให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ผัดผสมกับน้ำอย่างนี้ไว้หน่อยกลิ่นเปรี้ยวเขาจะได้ออกไปครับ แต่อย่าลืมนะว่าใส่น้ำมันไปแล้วเนี่ย แล้วเราต้องลดไฟนะครับก่อนจะใส่น้ำเพราะเดี๋ยวมันกระเด็นถ้าน้ำไม่พอกับน้ำมันเดี๋ยวมันกระเด็นมากนะครับพอเราลดไฟแล้วเราก็รีบผสมน้ำกับพริกแกงให้เข้ากันแล้วค่อยๆผัดครับ ตอนนี้เขาก็จะกระเด็นแล้ว พอเริ่มที่จะกระเด็นก็คนเราจะได้กลิ่นเปรี้ยวๆนะครับของพริกแกงอยู่แต่ผัดให้กลิ่นนั้นหายไปสักนิดนึงก่อนครับ เวลาผัดในกระทะเองจะรู้ล่ะอยู่ในทางบ้านยังไม่รู้หรอกแต่ผมเนี่ย <laughs> พอเวลาผัดแล้วผมก็ได้กลิ่นแล้วมันจะมีเปรี้ยวๆหน่อยแต่ปล่อยให้เขาเดือดแบบเบาๆแบบนี้นะครับ นะ อย่างเงี้ยเริ่มที่จะหอมแล้วพริกแกงแตก น้ำมันขึ้น น้ำก็ค่อยลดลงเดี๋ยวเราใส่หมูลงผัดครับ อืมกลิ่นเปรี้ยวหายไปเรียบร้อยกลิ่นเปรี้ยวหายไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใส่หมูครับ ใส่เนื้อหมูสันคอที่เราหั่นเอาไว้ ปล่อยไปเรื่อยๆก่อน โดยที่ใส่ไฟลงไปหน่อยครับให้เขาเดือดเบาๆ ก่อนที่เราจะใส่นี่ครับมะเขือ นี่ผมไม่หั่นมะเขือให้เขาหนามากนะครับเพราะว่า เวลาลงไปในกระทะเราอยากจะให้เขาสุกแบบเร็วๆ ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับเพราะถ้าหั่นสี่อันนี้ถ้าหั่นนี่ก็หั่นสอง ถ้าไปหั่นสี่เนี่ยมันหนาเกินไปผมหั่นเป็นหกนะครับ แบ่งเป็นหกครับ แล้วพยายามกำหนดชิ้นให้ใกล้ๆความหนาใกล้ๆกันหน่อย โอเคครบครบซาวให้น้ำเกลือ เข้ากันหน่อยอ่ะจากนั้นเร่งไฟครับผัดหอมแล้วเราก็จะ เติมน้ำลงไปน้ำทิพย์นี่ใส่ลงไปเลย นี่ครับ รอเดือดนิดนึงครับแล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ใส่ผักใบอ่อน เอาผักใบอ่อนไว้ที่หลังมะเขือไปพร้อมกับนี่ดีกว่าท่านผู้ชมครับมะเขือไปพร้อมกับถั่วฝักยาว มองไม่เห็นถั่วฝักยาวลืม นี่ เพราะว่าความสุกจะได้ใกล้เคียงกันครับ เอาละครับน้ำแกงเราเดือดแล้วผมเร่งไฟหน่อยแล้วผมก็จะใส่น้ำปลาทิพรสครับที่ใส่ ยังไงก็อร่อยใส่ตอนเดือดๆเนี่ยนะครับนี่ น้ำตาลทรายครับ นิดหน่อยลงไปจากนั้นเสร็จแล้วให้เดือดนะครับต้องมั่นใจว่า น้ำแกงเราเดือด เดือดเดือดพล่านเดือดพล่านใส่มะเขือลงไปเลยครับ มะเขือพยาลงไป แล้วพยายามให้เขาท่วมน้ำเดี๋ยวผมพยายามต้องใช้คนหน่อยครับ แล้วให้เปลือกจมลงบนน้ำแกงจมลงในน้ำแกงนะครับไม่บนเพราะบนอาจจะดำ ต้องไฟแรงนะครับเอาให้มะเขือสุกหน่อย ไฟแรงหน่อย อ่ะโอเคเดือดพล่าน มะเขือเริ่มจะใกล้สุกผมชิมหน่อยครับ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ มันทำง่ายจริงๆนะอาหารไทยเนี่ย โอเคมะเขือเราสุกแล้วครับมะเขือเราสุกแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปกับพริกที่ตัดเอาไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสวยงาม เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห น่าอร่อยแล้วครับนี่ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับแกงหมูมะเขือเปราะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ต้องชิมก่อนครับ ถึงจะออกรสชาติอืม เราผัดพริกแกงเนี่ยแล้วทำให้หมูเราเนี่ยนุ่มหอมไปด้วยครับท่านผู้ชมครับมีเค็มมีหวานแล้วก็มีความหอมของพริกแกงครับไม่ใช่มีรสเปรี้ยวนะมีความหวานนะของน้ำตาลที่เราใส่ไปแล้วหวานหมูด้วยส่วนมะเขือนะครับมะเขือเปราะเนี่ยเป็นหัวใจที่ทำให้แกงเนี่ยเพิ่มความหวานมากขึ้นนั้นเวลาใส่แกงเนี่ยต้องระวังว่าอย่าให้มันใส่น้ำตาลเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะหวานเกินเพราะว่ามีความหวานจากถั่วจากมะเขือเปราะหรือมะเขือพยานี้ด้วยโอ้อร่อยทีเดียวละครับแล้วมะเขือต้องแบบนี้นะเขียวๆแล้วก็อย่าเปื่อยมากนะโอ้อร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับใครไม่ชอบหมูเป็นไก่ได้นะครับเอาเป็นไก่ก็ได้ทำเป็นไก่หั่นก็ได้ไก่ติดกระดูกก็ได้ตามชอบเลยครับผัดเหมือนกันทำแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เรียกว่ายอดเชฟไทยแล้วก็เอาเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบเมนูแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันครับแล้วเราก็จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ สิบโมงเช้าครับกับรายการที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับชีวิตครอบครัวเพราะว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องเล็กครับเอาละครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีนะครับ